สวัสดีครับ วันนี้เพจ DK อะไหล่แต่งนะครับ จะมารีวิวครับผมชุดเสื้อฝานะครับสำหรับเวฟ125นะครับ ชุดนี้เป็นชุดขนาด 59 มิลนะครับ เป็นชุดครบชุดนะครับ ในชุดนะครับก็จะมีฝาสูบนะครับทำวาล์วนะครับ เปิด port ให้เรียบร้อยครับผม เสื้อสูบนะครับ ตีปลอกนะครับ คว้านลูก 59 มิลนะครับหลบวาล์วให้เรียบร้อยครับ ลูกปืนแคมตัวในนะครับ ลูกปืนแคมตัวนอกครับ แคมแต่งตรงสเปคนะครับ ฝาปิดวาล์วปน2ตัวนะครับ สปริงวาล์วแต่งนะครับ แคมชาร์ปแต่งนะครับ แหวนลูกสูบสลักลูกสูบครับผม บูทเสาเสื้อนะครับ4ตัวครับ ซีลก้านวาล์วนะครับ แท้ครับ2ตัวครับ หัวเทียน3เขี้ยวนะครับ ประเคนชุดบนนะครับ ประเคนฝาทองแดงแล้วก็ประเคน ตีนเสื้อนะครับ ชุดนี้นะครับต้องคว้านแข้งนะครับ เพราะว่ามันจะใหญ่กว่าขนาดแข้งนะครับผม ส่วนราคานะครับ ชุดนี้อยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ ฟรีค่าจัดส่ง EMS หรือว่า Kerry นะครับ แล้วแต่ว่าจะสะดวกแบบไหนนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทั้ง เพจ Facebook นะครับ DK อะไหล่แต่งครับผม 0900417151 ครับผม